สบายดีสบายดีทุกคนวันนี้มาพบกับน้องตุ๊กในซ่องสาสาเ,เนือเชนแนงเนาะวันนี้น้องตุ๊กมาส่งแม่อยู่หนองเนาะเห็นดอกไม้งามงามคือดอกมะเกลนอกขาวจนพวดเลยรู้คว่าทุกคนเห็นลำบอแล้วน้องตุ๊กก็สซออกไปหาหมูเนาะเพราะว่าย,ยังไม่ได้ออกไปเถอะตะตะกี้หรอว่าสีออกไปแล้วเห็นดอกไม้งามก็เลยถ่ายเก็บภาพบรรยากาศถ่ายมาให้ทุกคนเบ่นเห็นว่าทางหลังน้องตุ๊กงามบอ นกเราจะพาทุกคนไปเบิงบิวเนาะน้องตุ๊กเดสเตอร์อันอันจับทออันจับอยู่เขาลดนากที่จับอยู่เขาลดน้องตุ๊กเนาะท้ายน้องตุ๊กมาส่งแม่เนาะเราไลยขึ้นมาทางเมื่อนกตุ๊กเห็นนั่นดอกมะเกล้งงามมีการเปลี่ยนแปลงเนาะเพราะว่าน้องตุ๊กโบเรมาประมาณชิดหนึ่งเนาะโบเรมาสวน งามๆเมืม่อนี้อากาศยักเย็นๆห,หนาวๆเรามากาวงามลายลายทุกคนนี่เาวันพุ่งยเลยลเขาตกลงระบายแล้รก็ว่าลุงลุงเาวานี่สั้นค่ะหอมๆทุกคนยอกใหม่เรามากาว บ้านที่จอดก็ได้เนาะมันจอดได้เนะกกาะทุกคนจเทศจอดทุกคนเบิ่งเนาะเป็นแบบบ้านลงเขานนี่ก็มีมันเป็นบ้านลงเขาเนาะ É som meio ให้ทุกคนเบ่งน้ำกันนี่ทุกคนงามโบยูผูเดอมะเกาข้างี้กับมีเนาะมีมีต้นหนึ่งแล้วก็ยุทเทิงคุณเห็นบโบขาวๆงามบิวธรรมศาสตร์งามอันนี้เหมืนบริเวณแถวนองนงตุงเนาะ คือทางขนหายน้องตุก๊กเนาะและอันนี้เมนบริเวณที่บริเวณนองน้องตุก๊กอีเมียกำลังสิบ้างทูเมื่อนี้น้องตุ๊กสิไป้ลินเนาะสิไปอีหลิน,น,ลนไปตาในน้อกใหม่สินิน้วน้องน้องตุก๊กวิวก็สิป,ประมาณนี้เนาะมื่อนี้บ่คอ่อยแดดยังบ่งมีแดดออกอากาศอยากเย็นเนาะบ่ฮู้ว่ายามใดอากาศสิฮ้วานนอนเนาะห้านน้องตุ๊กนี่เนาะฮ้อน สูงสุดหลายสุดก็คือประมาณอันประมาณซับเปหรือเซาเก่าองศาเนาะนี่งามงามดอกมะกาวนี่เพิ่นเตอร์เพิ่นปลูกไวเป็นสินค้าของอันส่วงป้าของดวงของอันบานนองตุกเนาะมันเป็นมะก,กาวทีเพิ่นเตอร์ไปเฮดอัน เฮ็ดน้ำมันแม่ว่าตอนนั้นเนาะไปขายไปเป็นน้ำมันส่วนหลายมันจะส่งออกไปเวียดนามเนาะทุกคนเดี๋ยวเฮาหวันไปหาหมูน้องุกเนาะคนมืนี้เฮาก็สินทุกก็สิขอโตไปหาหมูก่อนเนาะลไปเบิ่งการว่าเนาะหมูน้องทุกเป็นหน้าตาเป็นงเด้อหน้าตาเป็นเด้อล่ะเป็น เต้นแนวได้นอนอันนี้น้องตุ๊กเอาหมวกกันอกมาใสเพราะว่าน้องตุ๊กจะได้เดินทางไกลเนาะเดินทางไกลเดินทางไปเมืองเวียงไซเนาะน้องตุ๊กเพื่อจะไปลินหรือว่าสิไปอันลินตาน้ํานัวเนาะคนเฮาต้องเซฟตี้ตัวเองเนาะเซฟตี้ตัวเองหน่อยนึงเพื่อป้องกันเนาะเพราะว่าเฮาเดินทางไกลทางคดเขี่ยวหลายเนาะแล้วก็น้องตุ๊กก็เลยมาส่งแม่แล้วก็ เวให้ทุกคนเบื้องดอกใหม่แล้ว <the> ม Is ันงามเนาะส่วนนี้มันบ้านแล้วล่ะมันบ้านแล้วเราบอกได้บ่ะดอกใหม่บ้านเถียนยุคแคมนำซ้ำมาทีนงทุกประทายให้เบื้องต้นนันหันมันได้ล้นหมดละเนาะทุกคนมีดอกใหม่ตัวนี้เนาะเป็นอันดอกใหม่ปลาแท้ๆอันนี้อยู่ในกลางปลาแท้ๆนะทุกคนเอ้ยแต่อยู่ในเมืองมันจะบ่มีดอกอันนี้เนาะดอกอันนี้เขาเอิญดอกมะเกาเป็นสินค้านมามันเป็นสินค้าเป็นสินค้าที ทรงอกเนาะทรงอกของอันแขง์หัวพานเป็นมักเกาทรงออกส่วนหลายเหมือนทรงออกไปเวียดนามเนาะแต่ก็บ้วกผมมีลายไม่น้อยสมในน้องเพราะอันแถวๆนี้มันก็มีแถวๆว่านนอตุ๊กยู่ในเมืองแถวๆมันก็มีนะแล้วก็มันก็ดอกงามเด้อันต้นมะนีนะถามันโบเป็นมากเรือโบนั่นมันตานเนาะมันเป็นฟืนลูกดีที่สุดเนาะทุกคนแล้วก็เป็นไม้ที่เนือค่อน้างคักเนาะ เป็นพื้นที่สันดีสนิดนึงเนาะเป็นไม้ทีเป็นฟืนได้ดีที่สุดเนาะลูกไม้ดีไปไปหาหมูหนอกตกกันเนาะขอโตไปหอดพุ่นเลยเด้อเนาะทุกคนทุกคนเดี๋ยวนี้เนาะตกกันมาหอดแลนบานโค้งมูหนองตกกันเนาะนี่่นีคือสาวต้องเลยกับสาวกิ้งเลยกับไอทองยิบมาทางนี้เด้ ยิ้มมาทั้งนี้เลยยิ้มเซ็กกองค่ะเน่ซีโพปิเมอร์นะทุกคนงามเลิศผู้เดียกกันนาขาวๆเหมือนไปมื่อนี้ผ้าตุ๊กไปอินกันเด้อไปอินตาดน้ำนัวเขาจะเอาเลยไปกินเอาเลยไปกินราลืมแล้วนั่นี่ยเดี๋ยวนี้แด้หีิงก็สกี 2สองปันเอจใจมคนเดี๋ยนี่น้องตุกกฮิดผมเปียน้องตุกงามปะฮักกับลังซีอ้อไปหนออ้อไปเพื่อนเพื่อนอ่นห้องก็ร่าห้าสิไปตาดำนัวบุกหัวห้าสิไปตาดำนัวนั่นจักมูอาบิบุ้งกันแล้วจีอ้อวันเดียไปกินนั่นอกบิบอนกันเลยหนอไป PPFc ไปเที่ยวน้ำหนองตุกนี้แม่เที่ยวหนึ่งวัน 37มสิบเจ็ดาเจ็อกดได้หลายอันนี้คือตำฟื้นมันเลยฟื้เก่าลายงามอ่ะอย่าทายอย่าทายมันพิษเด็กต่าจะลืมลก็สีดลมตกสีใจตับเจนนะเออ๋อสานอ่ะเด็กสานหมงเอ่ออาต้งกะเจ คนเดีนี่ฮักสิออกเดินทางเนาะผู้่มิเดินทางของเราก็มีตองก็มีกิงแล้วก็มีอีกสองคนเ,นเดี๋ยวเราไปเจอกันยวนตาดนำนัวเนาะทางไปตาดนำนัวเลยเนาะคลิปนี้กับซีเรียลทุกคนไปก่อนค่ะคนหลายกดติดตามเาขอบใจพี่ๆ FC ทุกคนที่เข้ามาเบิกในกดติดตามไปค่ะเดี๋ยวไปเจอกันยูนตาดนำนัว